สรุป Release update เกม Anime Shadow 2 มีอะไรบ้างไปดูกันครับ ใครที่ชอบฝากกด Like กด Sub ไปด้วยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆ ไล่ไปตาม update log ที่เขาให้มาก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมีส่วนไหนที่ตัว update log อธิบายไม่กระชับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพิ่มเนาะ เพราะว่าเนี่ยมีรายละเอียดเรื่อง skin หรือว่าเรื่องของ Force Gem ที่ไว้รี stat ของ Relic อันเนี้ยเขาไม่ได้บอกไว้ใน update log ว่ามันไปอยู่ไหน หรือว่ามันมีประโยชน์อะไร ก็เดี๋ยวผมพูดอีกทีเนาะ ก็เดี๋ยวเรื่องแรกที่เราพูดก็คือเรื่องของโค้ดก่อนนะ เดี๋ยวผมขึ้นโค้ดให้ซ้ายบน สอง กับขวาบนนะครับ ที่เป็นโค้ด Release กับ ยี่สิบ M Visit เนาะ โอเคครับ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของ UI เนาะ จากตัวของอัปเดตก่อนตอนนี้เขาก็แก้ UI มาใหม่เลย เพราะว่าตัวเกมอะครับเขาเปลี่ยนจากคำว่า Beta หนึ่งจุดห้า เป็น Release ครับ ก็คือเกมถูกเปิดแล้วเป็นเปิดเกมจริง ๆ เลย ตัว UI เขาก็เลยแก้เนาะให้มันดูเหมือนใหม่ขึ้นหน่อย แล้วก็อยากจากเดิมอะครับพวก Relic Accessory หรือ rune สัตว์ขี่แล้วพวกนี้มันจะอยู่แถบด้านขวาใช่ไหมครับ ตอนนี้มันก็จะย้ายอยู่ในช่อง item นะ ก็กด item เข้ามาแล้วก็กดเลือกเอา กดกากบาทออก ทุกอย่างจะยังจะยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวของครับตอนเนี้ยพอเรากดดูที่ของใช่ไหมครับ เนี่ยสมมติเราเป็น Star Shard ใช่ไหมถ้าเรากดดูปั๊บมันก็จะมีบอกนะครับว่าตัวของ Star Shard เนี่ยได้จากไหนบ้าง อย่างอันนี้ก็คือ AFK Reward Small Box Mystery Box Tower Trial Pegasus อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ตัวของ Force Gem ครับ ก็คือชิ้นนี้เนาะ เดิมทีครับตัวเกมมันจะได้ Force Gem มาจาก Event Summer เนาะ ก็คือ Tower Summer นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ก็คือเอา Force Gem ไปอยู่ในตัวของ Tower เรียบร้อยแล้ว Tower ก็คือตรงนี้ครับ Tower ปกติแทนเนาะ โอเคครับ แล้วก็ตัวของ Achievement ก็จะมาอยู่ในการกดเข้าใน Index เนาะ ก็คือกด Index เข้ามาแล้วก็เข้ามาที่ Achievement ตรงนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของ Stat Stat จะกดเข้าที่ Setting เนาะ ก็คือด้านขวานี้ Stat ของตัวเราเองนั่นเอง โอเคครับ เรื่องต่อไปก็คือตัวที่ผมพูดไปตะกี้เนาะ ก็คือเขาเอาตัวของ raid ออกไป ก็คือตรงที่อยู่ตรงสะพานตรงนี้เนาะ ที่เราไว้ฟาร์มลูฟี่เกียร์เจ็ดกับตัวของ Summer Event ที่ตอนแรกมันจะมีโซโลยืนอยู่ที่เขาปิดไว้ แต่ตอนนี้เขาก็เลยเอาออกไปทั้งหมดเลย จากที่ผมเดาก็น่าจะเรื่องของเวลาที่เขาอัปเดตไม่ทัน เขาก็เลยเอาอีเวนต์ของ Summer ออกไปเลยแล้วกัน ประมาณนั้นเนาะ ก็อย่างใน Summer Tower อะครับ มันจะมีเรื่องของ Force Gem แล้วก็ Accessory สอง ชิ้น เอ้ย Accessory กับ Relic แล้วก็ตัวละครของซิดนะครับ ทั้ง สี่ อย่างก็จะเอาออกไปหมดเลย เหลือของตัวของ Force Gem เอาไว้ ก็คือตัว Re Stat Relic เนาะ ก็คือเอามาใส่ไว้ใน Tower อย่างที่ผมพูดไปตะกี้นั่นเอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เขาเอาออกนะครับ ก็คือกล่อง เหมือนในปกที่ผมขึ้นไว้นะ ก็คือตัวของ Mystery Box อันนี้นะครับ ที่มันจะมีมีฮอกกับตัวของลาบูนที่เป็นสัตว์ขี่ ตอนนี้กล่องนี้ได้เอาออกไปแล้วนะครับ เอาออกทั้ง Merchant ตรงนี้ด้วย เปลี่ยนเป็นกล่องนี้แทนครับ ก็คือนี่กล่องนี้ Like Box ครับ ซึ่งตัวของ Like Box ไอ้ Like Box ก็ครับ มันจะเปิดมาทั้งหมดมันจะเป็นเหมือนกล่องทองเลย ซึ่งกล่องทองนะครับ มันก็คือจะ drop เพชรสีชมพูอันนี้ที่ไว้ซื้อ game pass ใหม่ หรือว่าซื้อของ Battle Pass ไอ้ก็คือเพชรฟรีนั่นแหละ เพชรไว้แทนตัวของ Robux ซึ่งกล่องนี้มันจะแย่กว่ากล่องทองแบบมากๆเลยเนาะ กล่องทองกล่องทองขั้นต่ำที่ผมจำได้เหมือนจะอยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบมั้งหรือ หกสิบ ไม่รู้ อันนี้มันต่ำสุดคือ สามสิบ เลยจากที่ผมจำได้เนาะ ก็เท่ากับว่ากล่องนี้มันเหมือนแค่มาเสริมให้ผู้เล่นหาแหล่งการฟาร์มเพชรชมพูได้มากขึ้นเท่านั้นเอง แล้วก็ด้านขวาเนี่ยครับตัวของ Battle Pass ใหม่ จากเดิมนะครับ Battle Pass เราอย่างซีซั่นหนึ่ง Battle Pass เนาะมันจะมีทั้งหมด ห้าสิบ เวล ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะแล้วก็เพิ่มของมาเพียบเลย นี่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 เดี๋ยวเราผมไล่ดูให้คร่าวๆเนาะก็จะมีกล่อง small box เป็นหลัก แล้วก็จะเป็น like box แทรกๆมาเรื่อยๆเนาะขวดยานิดๆหน่อยๆ แล้วก็ skin ของตัวละครนะครับ แล้วเราก็จะไปจบที่เวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ระหว่างทางไม่มีอะไรนะฮะทั้ง relic กับ accessory ตอนนี้ไม่ได้มีอะไรแล้วเนาะก็ไล่ไปไล่ไปไล่ไปถึงตัวสุดท้ายครับ ก็คือตัวของคานิกิกับ Shiny Kaneki เนาะ stat ที่ผมเดี๋ยวผม ผมหาข้อมูลมาแล้วเนาะตัวของคานิกิตัวเนี้ย มันจะเป็นตัว Ancient ซึ่งตัว Ancient ครับมันจะมีเรื่องของ buff เนี่ย buff ทีมอยู่ ก็คือตัวของคานิกิจะ buff เป็นคูณ หนึ่งจุดเจ็ด damage นะครับ ก็คือคูณ หนึ่งจุดเจ็ด ทีม damage ก็คือเหมือนของตัวโรเจอร์เลย แต่เพิ่มมาเป็น หนึ่งจุดเจ็ด เนาะ เท่ากับ meta ใหม่ ถ้าสมมติเราจะเป็นทีม damage ที่มากที่สุดก็คือการใส่ตัวของโรเจอร์เข้าไปตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ เอ้ยไม่ใช่ใส่ตัวของคานิกิเข้าไปตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ของตัวซิดเข้าไป อันนี้ก็น่าจะเป็น damage ที่เยอะที่สุดในทีมแล้วในตอนนี้เนาะ แต่ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เวลคงต้องฟาร์มนานสักหน่อยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปก็คือตัวนี้ครับ drop คูณสองที่เป็น game pass จากเดิมที่ patch ก่อน เราจะเป็นการใช้ลูฟี่นี่ลูฟี่เกียร์เจ็ดที่ drop จาก raid ในการใส่เข้าไปแล้วเราจะได้คูณสอง drop เนาะพวกวัตถุดิบที่ได้จาก tower หรือ raid หรือว่า summer อะไรเงี้ย ก็จะได้เป็นคูณ สอง เข้ามา แต่ตอนนี้ก็คือเพิ่ม game pass คูณ สอง มาด้วย แล้วก็ถ้าถามว่า stack ได้ไหม stack ได้ครับ ก็คือถ้าสมมุติเราใส่ทั้งลูฟี่นะครับ ก็คือเราจะได้ drop คูณ สอง แล้วใช่ไหม แล้วก็ไปซื้อ drop คูณ สอง ตรงนี้อีก มันก็จะกลายเป็น drop คูณ สี่ ครับ จากที่ผมหาข้อมูลมานะ แต่ว่าก็อันนี้ยังไม่ยืนยันนะครับว่าตัวเกมจะแก้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าสมมติเราได้ทรัพยากรคูณ สี่ เนี่ย มันก็จะค่อนข้างโกงไปหน่อย แล้วก็มาที่รูปปั้นครับที่ล็อบบี้นะครับคือรูปปั้นนี้รูปปั้นไลค์ของเกมนะครับ ก็คือทุกคนก็ฝากไปกดไลค์เกมด้วยเนาะ เพราะว่าพอเราได้ไลค์เกมมาเราก็จะได้ตัวของ like box มาเนาะ ซึ่ง like box อันนี้ผมว่าน่าจะได้เป็นพิเศษนะ น่าจะได้แบบเพชรมากกว่าปกติเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ระบบต่อไปที่เพิ่มเข้ามาครับก็คือนี่กดที่ Shadow นะครับ แล้วก็กดที่ตรงนี้ skin ของตัวละครนั่นเอง ซึ่งตัวของ skin ตัวละครครับตอนนี้จะหาได้จาก สอง จุดที่ผมเห็นนะ ก็คือตัวของ Battle Pass เดี๋ยวผมไล่ให้ดูเนาะมันจะมีเวลตรงนี้มั้งเวลแรกที่ได้ตัวของ skin นะครับก็คือเวลเจ็ดนี่เป็น skin ของมันดาระซึ่งตอนนี้ต้องซื้อเนาะไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ ตรงนี้เป็น skin ของซองจินอูนะครับก็คือตัวลับของด่านแรกนั่นเอง ตัวของมันดาระก็จะเป็นตัวลับของด่านนารูโตะเนาะโอเคแล้วก็อันต่อไปก็จะเป็น skin ลูฟี่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนี่ แล้วก็เป็น skin ของเอโตะนะครับเอโตะก็คือตัวละครลับจากด่านใหม่ก็คือด่านโตเกียวกูลที่อัปเดตมาในอัปเดตนี้นั่นเอง แล้วก็จะถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะเป็น skin ของคาเนกิเลย นี่ skin ของคาเนกิ ซึ่งคาเนกิก็คือ Ancient ตัวสุดท้ายของ Battle Pass เนาะ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือนี่ครับ skin ของซองจินอูในในแถบข้างล่างครับก็คือแถบเลเวลแถบตรงนี้นะครับก็คือแถบเลเวลตัวละครเรานั่นเองการเก็บเลเวลเลเวลด้านล่างนี่ครับกับเลเวลของ Battle Pass ก็คือการตีมอนปกติตาม map เลย ก็คือตาม World นั่นเอง ยิ่ง World ลึกก็จะยิ่งได้ EXP เยอะนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่ตาม World เลยเนาะ ถ้าสมมติผมไปตีมอนใน World เจ็ด เราก็จะได้ เจ็ด EXP ต่อ หนึ่ง ตัวเนาะ โอเคนะครับ ซึ่งวิธีฟาร์มเวลที่เร็วที่สุดสำหรับผมก็คือการไป AFK ตรงนี้ มาที่ World สี่นะครับ มารีน แล้วก็เดินมาตรงนี้ นี่ตรงนี้เราจะสามารถตีตัวละครได้ทั้งหมด หก ตัวนะครับ จากเดิมที่อยู่ด่านของด่านที่ สอง มันจะได้ ห้า ตัว ตอนนี้ตรงนี้จะเป็น สี่ เอ้ยเป็น หก ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับผมจุดที่ฟาร์มแล้วคุ้มที่สุดคือตัวของ Tower นะครับ ใครก็จะเปิด macro ฟาร์ม Tower ไปด้วยแล้วก็จะได้เวลไปด้วยก็จะดีที่สุดสำหรับผมนะ เพราะมันได้ทั้งทรัพยากรแล้วก็ได้ทั้งเวลด้วย ประมาณนี้ครับเรื่องของเลเวลตัวละครแล้วก็ Battle Pass เนาะ แล้วก็ตัวของเรื่อง skin โอเคเรากลับมาที่เรื่อง skin นะครับ ตัวของ skin นะครับเรากดเข้ามาที่ skin ใช่ไหมกดที่ตัวละครอย่างตะกี้ผมได้ตัวของ skin มันดาระมาแล้วก็คือ skin นี้ผมก็กดที่ตัวมันดาระอ่ะตอนแรกมันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ผมก็กดอ่ะแป๊บนึงนี่ปุ๊บตอนแรกเราขึ้นมากลับมาเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็กดที่ตัว skin ได้นะครับ แล้วก็แต่ละ skin นะครับของตัวละครมันจะมี stat เสริมมาอยู่ อย่างอันนี้ก็คือเป็น stat บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage เนาะแล้วเราก็กดที่ตัวละครกดที่ skin แล้วก็กดที่ equip นะ ซึ่งตัวของ skin นะครับมันจะเป็นเหมือนกับ pin เขียวที่สามารถใช้ได้กับทุกตัวเลย ทุกตัวที่ว่าก็คือทุกตัวที่เป็นตัวละครนั้นที่ใช้ skin นั้นอย่างอันนี้ก็คือผมสามารถผมมีมันดาระอยู่ สอง ตัวใช่ปะผมก็สามารถเนี่ยมี skin อยู่อันเดียวก็สามารถกดใช้ได้ทั้ง สอง ตัวเลย นี่กดมาทีละตัวกด skin กด equip อ่ะก็คือได้ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ผมเช็คแล้วนะ damage มันได้ทั้ง สอง ตัวนะ ไม่ได้หารกันด้วย ก็คือเพิ่มเข้ามา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้ง สอง ตัวเลย ก็แนะนำให้หากันไว้เนาะตัวรับตอนนี้ก็จะเก่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะครับ โอเค เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของ AFK Reward ครับ ด้านขวานี้เนาะจากเมื่อก่อนที่เราจะมีของกันแค่นี้เนาะเก้าชิ้น ตอนนี้เขาเพิ่มตัวของ Gold Box เข้ามาใน Reward แล้วเนาะก็คือ Gold Box อันนี้ก็คือถ้าสมมติเปิดเข้ามามันจะมีเพชรทุกอ่าตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจนะว่าตัวของ Gold Box เนี่ยมันเอา Luffy Gear เจ็ดออกไปหรือยัง แต่จาก patch ก่อนตัว Gold Box เนี่ยมันจะแจก Luffy Gear เจ็ดด้วย มีโอกาสออกด้วยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาออกไปแล้วนะ เปิด Gold Box มาก็น่าจะได้แค่เพชรชมพูเลยที่เป็นเพชรไว้ซื้อพวก game pass Battle Pass อะไรเลยเนาะครับ โอเค แล้วก็ อย่างไอตัวของ Merchant นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Like Box เนาะที่เอามาแทนของ Mystery Box ที่เป็นกล่องสีแดงก็สามารถซื้อได้ หนึ่ง กล่องต่อวันเนาะก็แนะนำให้ซื้อทุกวันนะครับ เพราะว่าอันนี้มันคือเพชรฟรีทุกวันเลย แล้วก็มีโอกาสที่ได้แบบเพชรหลักร้อยด้วยประมาณนั้นครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปเรื่องสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของ map ครับ เดี๋ยวเรามาที่ map แรกก่อนก็คือตัวของ Shadow City เนาะเนี่ย teleport มาเลย ตอนนี้ของตัวเกมครับได้ rework map Shadow City ก็คือ map แรกของเกมออกไปนะ จากที่มันจะเป็นทางตรงๆ แล้วก็แคบๆ ตรงไปปั๊บสุดนู่นก็จะเป็น time trial ตอนนี้เขาก็เอา time trial ให้มันใกล้ขึ้นมาอีกนิดนึง แล้ว map ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นเนาะประมาณนั้นครับ แต่ไม่ได้มีผลอะไรกับการฟาร์มมากเนาะเพราะเราก็ข้ามๆเกาะนี้ไปอยู่แล้ว แล้วก็ไปที่ World ใหม่ครับ World Tokyo Ghoul นั่นเอง อันนี้ก็คือ map ใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาในอัปเดต release นี้เนาะ ก็ตัวบอสนะครับมันจะอึดค่อนข้างอึดนิดนึง แต่ว่าจากที่ผมลองลองกันใน stream นะ ก็คือการตีบอสตัวนี้ตาย เราจะได้เงินมาค่อนข้างเยอะคุ้มกับ damage ที่เราเสียไปแน่นอนครับ แล้วก็ตัวของดาวนะครับ ถ้าผมผมไม่แนะนำให้เปิดนะ ถ้าเงินสมมุติยังไม่ถึงช่วงแบบ ห้าร้อย ที ขึ้นไปไม่แนะนำให้มา เอ เอฟ เค ที่ไข่นี้นะครับ เพราะไม่งั้นเงินน่าจะไม่พอเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ตัว Level cap ของตัวละครเนาะ เราก็จะเพิ่มมาจาก หกสิบ เป็น เจ็ดสิบ ตัวอัปเดตนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วตัว Donation ก็จะย้ายขึ้นไปอยู่ขวาบน update log ย้ายขึ้นไปขวาบนนะครับ ถ้ามีรายละเอียดตรงไหนที่ผมตกหล่นก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้เนาะ ส่วนใครที่ยังไม่เคลียร์มากเท่าไหร่ก็สามารถกรอกลับไปดูได้ หรือว่าจะมาอ่านใน update log ขวาบนนี้เลยก็ได้นะครับ มันก็จะมีเรื่องแก้บั๊กอะไรนิดๆหน่อยๆ แต่ตรงนี้มันไม่ได้มีอะไรมากเนาะ interface ส่วนมากก็จะแก้ไปหมดเลย ย้ายพวกที่มันรกๆอยู่ด้านขวาไป stack กันอยู่ใน Inventory เป็นหลักอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เนาะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวผมไปตอบให้อีกที วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย